สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาเดินตลาดครับ <laughs> มาเดินตลาดด้วย เรามาในเมืองครับวันนี้ครับพาชมครับ
กำลังไปไหนคะ
ไปนาริตะซัง
นาริตะซัง โอเค
นานๆทีเราจะได้เข้าในเมืองนะครับ
ร้านอะไร
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าที่พูดไปนาริตะซังคืออะไร ไปชมว่ามันคืออะไรไป
ไป โอ้ ชิเล่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับนาริตะซัง ก็คือวัดนั่นเองนะครับ เรามาเที่ยววัดครับวันนี้ครับ ดูบรรยากาศ นานๆทีเรามาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในครับ พาพี่น้องไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับ งามพี่น้องงาม นี่นะครับบรรยากาศด้านในนะครับ เป็นบรรยากาศด้านใน สวยงามครับพี่น้องครับ นี่คือ
何何
ไทยมังกร
อยู่ข้างล่างอ๋อ
หลง
เป็นรูปมังกรนะครับ
全部
อันนี้บ่องขอพรบ่ ขอพรครับโยนเหรียญครับโยนเหรียญเข้าไป ขอพรเอานะครับ ข้างในมีแต่เหรียญเลย มีแต่เงินครับพี่น้องครับ ต้องโยน โยนก็ให้ถือขี้ดินถือหินครับเป็นรูปเต่าเนาะ พรนั้นถึงจะสำเร็จนะครับใครโยน ผู้ใดโยนเหรียญขึ้นไปถึง หลังเต่าได้ก็ พรนั้นที่สำเร็จนะครับ โอ้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ สวยงามครับ มาถึงข้างบนแล้ว บรรยากาศด้านบนนะครับ นี่คือด้านล่างเราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือ
ธูปจุดธูป นี่มาดู ธูปบ้านเพิ่นบ่ได้เป็นแบบ จะเป็นแบบนี้
ธูป
ธูป เสียง ธูปแล้วก็อธิษฐานแล้วก็เอามาโยนเข้าไปในนี้
อ๋อนะครับ อธิษฐานนะครับเอาธูปใส่ในหัน อันนี้ก็เหมือนเป็นกระปุกนะครับแล้วก็ขอพร
บ้านเฮาก็สิจุดธูปจุดเทียนเนาะ
จุดธูปจุดเทียนขอพรเนาะ
ธูปเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้ อ๋อสิเล่น่ะ
อยู่ด้านในนะครับ บรรยากาศด้านใน อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ สวยงามครับสวยงาม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มาอีกหนึ่งชั้นครับ อันนี้ ก็เป็นอีกบริเวณหนึ่ง โอ้กว้างแห้งครับพี่น้องครับข้างในก็มีอีกครับ ครับ อันนี้น่าจะหลายปีนะครับหลายร้อยปีนะครับ เก่าแก่นะครับสวยงาม บรรยากาศด้านใน โอโบซัง นี่คือด้านในสุดนะครับ นี่เรามาถึงแล้วครับ ด้านบนสุดนะครับ สวยครับ สวยครับ นี้เรามองจากด้านบนครับ แนมจากเทิงลงไปครับพี่น้องครับ สู่ด้านล่าง สวยงามครับ สวยงาม ครับ ต้นไม้ก็งามครับ ต้นไม้จัดสวน สวยงามครับ จัดสวนได้สวยงามมาก กลับออกมาแล้วครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยเป็นไงข้างใน
สวยมาก ครั้งแรก
ครับ
ตั้งแต่มาญี่ปุ่นตั้งแต่ปี58จนปี64เพิ่งมานาริตะซังครั้งแรก
ครับ
สวยมาก วัดเพิ่นแบบว่าอุ้ย
สวยบรรยากาศดีนะครับ
แม่นเยือกเย็นสงบเยือกเย็นแบบอื้อหือ
น่าเที่ยว อันนี้คือในช่วงโควิดนะครับเนาะ โควิดเริ่มจะหาย คนยังไม่หนาแน่น แต่ก่อนคนหนาแน่นครับ ได้ยินข่าวว่าคนแน่นตลอดเวลา ขอบคุณท่านผู้ชมหน่อย ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้เรากลับออกมาแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ต้องลองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจต้องลองเพจน้อยๆของเราด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครั
บ๊ายบา
บ บ๊ายบาย
ย